เช็คความพร้อมก่อน อ่าเดี๋ยวจะลงเรือลงเรือเดี๋ยวจะไปทัวร์สามวัด จะไปดูวัดใต้น้ำวัดโพ วัดโพ เขาเรียกว่า
โดเข้ามาทางโด
วัดโพอะไรนะน้ำน้ำโพ
ไปวัดวัดกลางน้ำ
อ่าวัดกลางน้ำเหรอ น้ำน้ำมันลดวัดเลยโผล่วัดเก่า วัดเก่ากลางน้ำ เอาไปก่อนทีมทีมนี้ไปเร็ว
ไปพ่อไป
เฮ้ยเดี๋ยวให้ทีมสุรินทร์ไปก่อนนี่ทีมสุรินทร์ไปก่อน
ทีมสุรินทร์ไปก่อน
มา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  เออเร็วเร็วเร็ว มามา
มีทีมสุรินทร์ด้วย
ทีมสุรินทร์ไปก่อนอ่าทีมสุรินทร์กับทีมบุรีรัมย์ไปก่อน
ของเราไปลำนุ
ของเรานี่ภูเก็ต เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวภูเก็ต เอฟ ซี ไปลำนู้น
ไปลง
อ่า เดี๋ยวให้สุรินทร์ เอฟ ซี ไปก่อนลำนี้ อ่า เอทัวร์สามวัด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ไม่ใช่ขี่ช้างนะพี่ลำดวนขี่เรือนะเนี่ย เออ นั่งคนละตัวไปเลย อ่าไปก็รอลำโน้น เราจะไปเที่ยวสามวัดกันเหมาเรือสองลำ โอ้ยภูเก็ต เอฟ ซี เว้ยของเราภูเก็ต เอฟ ซี เว้ย เออไอ้ไปนั่งหลังเลยอีมีปัญหากับเพื่อนเลย เออนั่งหลังเลย เดี๋ยวเราจะนั่งข้างหัวเราจะถ่ายรูปให้ อ่า ไป โอ้ซักลงทีเดียวว่าบุดด้วยอ่ะ โอ้ โอเคไม่มีปัญหา ปึ๊บอืมไป
นี่นั่งได้อยู่พ่อมานั่งนี่
ได้ได้ไปนะนี่ผมมีผ้า เออเอา โอเคพร้อม
แล้วมึงจะเลเลยทั้งที
เฮ้ยแล้วหันหน้ากับพวกกับห้างอยู่ หันหน้ากับพวกกับห้างอยู่แบบเพื่อนนะผู้โดยสารเรา มีวัดอะไรบ้างอะชื่อวัดอะไรบ้างนี่ที่เราไปนี่ อ่ะสามวัดอะ วัดศรีสุบรรณวัดหลวงพ่อวัดสมเด็จ วัดสมเด็จ วัดศรีสุบรรณวัดหลวงพ่อโอ้ไปเลยสุรินทร์ เอฟ ซี โอ้ย สุดยอดมากเลยลำนนนั่น โน่นบรรยากาศของสะพานมอญยามเช้า แปดโมงครึ่ง นี่ นอนข้างสะพานมอญเลยบรรยากาศ สุดยอดมากมีแพ นี่แพเราเมื่อคืนนอนตรงนี้ ลังละพันช่องไม่แพงนะคุณรักนะ นอนได้ตั้งสิบสองคนนู้ มีครัว เออพันสามพันเรียกเพชรไปลังละสามพันนอนสิบสองคนเออ มีครัวให้
แพ้กันมาเลยละพันสอง
มีครัวให้เรียบร้อยนู่นอุปกรณ์เตาแก๊สเตาอะไรเรียบร้อย เออดีมาก นี่ไปแล้วไปแล้วจะไปทัวร์สามวัดกัน เคยมาแล้ววันก่อนแต่ไม่เคยได้ไปเที่ยวไม่ไม่ได้ มีเวลาจำกัด วันนี้ทำเต็มที่เลย อี